ปัญหากรดไหลย้อนค่ะ สร้างความทุกข์ทรมาน แล้วก็มีความรู้สึกว่าทำให้เกิดความเครียดแล้วก็วิตกกังวล เหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าหลายคนอาจจะเจอปัญหาว่าเป็นมานานแล้วแต่ไม่ทราบว่าจะใช้วิธีไหนในการดูแลสุขภาพ บางคนบอกเลยนะคะว่ากินยาจนเบื่อแล้ว และก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ คำพูดตรงนี้ เพียงแค่เราฟังทำให้เรามีความรู้สึกว่าเป็นห่วง ดังนั้นค่ะวันนี้ดิฉันก็จะมาพูดให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะว่าอาการที่กรดไหลย้อนจะต้องเจอเป็นอาการสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาระยะหนึ่งนะคะ แล้วก็เกิดการเรื้อรังคำว่าเรื้อรังหมายความว่ามันมีการพัฒนาไปเกินกว่าสามสิบวัน เราเรียกว่าสันนิบาตถ้าเลยจากสามสิบวันเราเรียกว่ามหาสันนิบาตหมายความว่าเข้าเขตเรื้อรัง แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าปัจจุบันนี้ที่ดิฉันพบคนไข้ที่มีปัญหากรดไหลย้อนเนี่ยมันจะไม่ใช่เพียงแค่เดือนเดียว แต่มันไปถึงห้าปีมันไปถึงสิบปีที่จะต้องอยู่กับความทนทุกข์ทรมานแบบนี้ วันนี้เรามาดูกันค่ะว่าคนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจะต้องเจออะไรกันบ้างสำหรับอาการที่ผิดปกติของร่างกาย หนึ่งค่ะคือความร้อนนะคะซึ่งดิฉันได้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนะคะว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยเกิดการอักเสบภายในก็จะทำให้ระบบภายในร่างกายนะคะแล้วก็สารเหลวในร่างกายเนี่ยแห้ง คำว่าสารเหลวเราจะไม่ได้แปลเพียงแค่น้ำหรือน้ำเลือดเท่านั้นแต่มันหมายถึงน้ำหนองมันหมายถึงฮอร์โมนมันหมายถึงเอนไซม์มันหมายถึงไขมันด้วยเลย เพราะฉะนั้นเมื่อมันแห้งค่ะแต่ละอย่างเนี่ยค่ะที่ธรรมชาติสร้างมาเนี่ยมันเป็นกลไกเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่ร่างกายเขาสร้างขึ้นมา สร้างทำไมแม้แต่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะว่าเขาได้ทำหน้าที่อะไรไปบ้างเนี่ยทุกอย่างที่ธรรมชาติสร้างล้วนมีวัตถุประสงค์หรือแม้กระทั่งแต่อวัยวะภายในของเราค่ะหลายอย่างเขาทำงานตามหน้าที่ตั้งแต่เราเกิดจนกระทั่งถึงณปัจจุบัน แต่บางครั้งที่เขามีการผิดปกติไปอย่างเช่นไส้ติ่งอย่างเงี้ย เราจะบอกว่าเออเราไม่ได้ใช้เขาเลยแล้วเขาก็ไม่มีประโยชน์ถึงเวลาก็คือตัดทิ้งไปใช่หรือไม่นะคะอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่จะต้องไปศึกษากันต่อนะคะ แต่ดิฉันเรียนว่าอวัยวะทุกอย่างในร่างกาย ที่เขาสร้างขึ้นมาล้วนมีวัตถุประสงค์ที่บางครั้งเราก็อ่านวัตถุประสงค์นั้นไม่ออกหรือไม่รู้ทำให้เรามองไม่เห็นถึงประโยชน์ที่เขาจะทำให้กับร่างกาย แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าแค่ถุงน้ำดีอย่างเดียวถ้าตัดทิ้งไปแล้วเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบกับฮอร์โมนภายในร่างกายในระยะยาวสิ่งที่กรดไหลย้อนจะต้องเจอคือ ความร้อนภายในอันนี้คือก็ต้องแก้คือหายาสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นมาทานกันซึ่งสมุนไพรฤทธิ์เย็นแบบนี้แหละค่ะเราจะไม่กินกันนานนะคะกินช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็หยุด วัตถุประสงค์ในการกินสมุนไพรฤทธิ์เย็นก็เพียงเพื่อจะปรับความร้อนลดความร้อนในร่างกายให้เย็นตัวลง เมื่อเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็หยุดสมุนไพรฤทธิ์เย็นนั้น ไม่ได้แปลว่ากินกันไปเรื่อยๆ กินกันไปต่อเป็นสามปีเป็นห้าปีไม่ใช่นะคะ ประการที่สองค่ะ ที่กรดไหลย้อนจะต้องเจอก็คือ บางท่านอาจจะเจอว่ามีน้ำเปรี้ยวๆ มีน้ำขมๆขึ้นมาที่คอเขาเรียกว่าขย้อนน่ะนะคะ มีเศษกากอาหารเนี่ยตามลงมาด้วย นั่นหมายความว่าเกิดจากน้ำย่อยภายในกระเพาะนะคะ เขาเคลื่อนตัวขึ้นมา การที่เขาจะเคลื่อนตัวขึ้นมาได้ก็หมายความมันมีลมที่อยู่ในกระเพาะแล้วดันขึ้นมา อันนี้คือเป็นสิ่งที่หลายคนอาจจะเคยเจอแล้วค่ะ สามคือความร้อนค่ะ ความร้อนที่เกิดในร่างกายณเวลานี้เกิดมาจากหลายปัจจัยสำหรับคนมีกรดไหลย้อนนะคะ หนึ่งก็คือระบบขับถ่ายที่ไม่ดี เมื่อไม่ขับถ่ายทุกวันนะคะ ของเสียที่ตกค้างก็จะเกิดความร้อนเกิดขึ้นเกิดการหมักแล้วค่ะ เหมือนเรามีกองขยะอยู่ข้างบ้าน เมื่อมันกองกันเยอะๆ มันก็จะเกิดความร้อน นอกจากความร้อนก็เกิดน้ำเกิดกลิ่นที่เหม็น เกิดการบูดเน่า เกิดการหมัก ในร่างกายเราก็เช่นกันค่ะ ถ้าเราไม่ขับถ่าย บางคนจะบอกว่า ถ่ายปกติ แต่คำว่าปกติคือ สามสี่ วันถ่ายครั้ง คือถ่ายแบบนี้จนกระทั่งมันเป็นปกติ สิ่งผิดปกติต่างๆเหล่านี้แหละค่ะ ที่มันเป็นต้นเหตุของปัญหาที่พาให้คุณไปถึงจุดที่บางครั้งเรานึกไม่ถึง เช่นมะเร็งได้ด้วยเช่นกัน มะเร็งเนี่ยค่ะสามารถที่จะเกิดขึ้นได้ในหลายๆอวัยวะ แต่เพียงว่าอวัยวะใดของเราที่มันอ่อนแอเขาก็จะไปฝังตัวอยู่ที่นั่น เบื้องต้นมันเกิดจากปัญหาระบบย่อยนี่แหละค่ะ แล้วก็การดูดซึม ในขณะเดียวกันเมื่อย่อยแล้วดูดดูดซึมแล้วเหลือเป็นของเสีย เหลือเป็นกากอาหารตกลงมา เราก็เรียกว่าอุจจาระ บางคนถ่ายทุกวันค่ะ แต่ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าอุจจาระเต็มลำไส้ก็มี ถ้าเป็นแบบนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือรุของเสียออก เพราะการที่เราไม่ถ่ายมันก็จะทำให้ของเสียตกค้างแล้วก็เกิดความร้อน นอกจากนั้นค่ะ ถ้าเราพยายามที่จะเบ่งถ่าย เพื่อที่จะบังคับเขาเรียกว่าบังคับถ่าย มันก็จะเกิดสิ่งใหม่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่ง อีกโรคหนึ่งก็คือริดสีดวงทวาร ซึ่งถ้าเป็นริดสีดวงทวารนานๆ แล้วไม่ได้รับการดูแลที่ถูกต้อง สิ่งที่จะตามมานะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะเป็นได้ถึงมะเร็ง หรือว่าฝีคัณฑสูตรนั่นเอง ตราบใดที่ต้นเหตุของปัญหายังไม่ได้ถูกจัดการ เมื่อถึงเวลาณจุดๆหนึ่งที่ร่างกายเขาเอาไม่อยู่ เราก็จะป่วยกันอีกครั้งหนึ่ง ซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก เขาเรียกว่าวนลูป จนกว่าคุณจะได้บทเรียน และก็แก้ไขมันอย่างถูกต้อง สิ่งนั้นจึงจะจบลง